เมื่อ THEOAKGOD เล่น XM8 ทั้งเกมจะเป็นยังไง มาดูกัน
バカ。
และจังหวะนี้นะครับโอก็เห็นศัตรูอยู่ข้างหน้า2ตัวจะทำยังไงมาดู
ด้วยเราด้วย ด้วยครับ แหม
หัว
เฮ้ย
ร่วง
ว่าจะ
เบอร์เตินเบอร์เตินเบอร์เติน
เอ้
ตกใจหมดเลยนึกว่าโดนใครมาลัด
ย <laughs> ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีตัวมีตัว
ข้างล่างมีหรือเปล่า
บ้านเขียวบ้านเขียว บ้านเขียวมี
เขียวไหน
เดี๋ยวข้างล่าง
เฮ้ย
เนี่ย
ฝั่งบ้านเอลก็มีเนี่ย
ไม่ฝั่งนู้น โอ้โหเยอะจัด เยอะมากครับ ไม่หัวเลยวะ งัดไม่หัวเลย
ผมจะงัดยาก
<coughs> มันไม่โดนหัวเลยแก
เฮ้ยดูมันดิ
เจ็บเกิน
ไม่โดนเลยอะ <laughs> อืม
เข้าหัวนั่นแหละแก
อ๋อแต่ฉันยิงไม่โดนอะ
เช็คโดนก่อนค่อยลงไป วิ่งรู้ว่ามันจะลงไหน
ขอนะ
เอา พามันลงไปเลย
มีอีกไหมอ่ะ เฮ้ยฝั่งตรงนู้นคืออะไรอ่ะมันเพิ่งยิงกันเหรอ
มันชุบกันเพิ่งเสร็จ มันยิงกันมั้งแล้วฉันก็ไปยิงมันมันเลยปิดไอ้วอลเต็มเลยนะ
เฮ้ยมันยิงอุ้ยเธอมันไปล่าเธอมันยิงกัน
อย่าให้ผมเปิดถ้าคุณไม่อยากปรูด
อยู่ทางฝั่ง เธอในบ้าน
เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวสอง ผมว่าติดอ่ะ
เราหกห้อง เพื่อนเราดูหน่อย นั่งอ่ะเธอ ยิงไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยว
เก็บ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 ปืนเลยเก็บปืนเลย
หน้าดู ปืน
มันอยู่บ้านแอลอ่ะ
หาที่เล่นกัน โอ้โหแล้วก็สนไม่มีมัน ร่วง
สวย เฮ้ยเธอมันไปชุบป่ะ
เอา
มันชุบป่ะ
เดี๋ยวไหมหาที่เล่นกัน มันก็ต้องดูตัวมันฟ้าให้มันวิ่งไปแล้ว
มันวิ่งไปบ้านไม้เรา มันวิ่งไปทางฝั่ง ทางออกเมืองนี้เรา
เฮ้ยนู่นบ้านเขียวทางซ้าย เดี๋ยวก็เช็คโดน เช็คไปแล้ว
<laughs> เกลือนะคะ เอาอยู่ไหนอะ
หลังรู้ว่าบ่
แต่ข้างบนมันจะมาแล้วนะ
ไม่เห็นโดนนะ
น็อกน็อก
<coughs> เช็คโดนเลย โดนเลย
อุ๊ย
โอ้โห
เจ็บผมเจ็บอ่ะ
อุ๊ย คน หลังเสาไฟ
ถ้านั่งจะมาไหมแค่นี้ ตั้งกองไฟกันเด้อ
ไม่น่ามา
เอาไว้ เฮ็ดในชีวิต
ยังไม่ล่วง
เอาได้ไหม มันวิ่งขึ้นไปแล้วเหรอ
ใช่แต่แม่งไม่ล่วง
มันวิ่งแล้วว่า
ไปปะ เอานี่กันแหละ ขึ้นเอาบนขึ้นเอาบนเลย ไม่ได้เอาเปิดจุดมาเล่นดีกว่าไม่โมโคเลย หลังหินหลังหิน
รับทราบ อืม
ล่วง
สวย
หัวไม่โดนเลย
ว้า ว ได้ได้ได้อยู่
เฮ้ยมันจะมา
เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนนี่ต้องชุบไปแหละ
เช็คก่อน เช็คตัวก่อน ไม่เห็นมีเลย
เครื่องโทรศัพท์มันร้อนอีกแล้วมันแสงมันเริ่มดับอีกแล้วเริ่มมองไม่เห็นละจริง
ไปชุบมันก็ได้ปะ
โอเค มีเนี่ย100ไหม จะได้ชุบทีเดียว ว้าว เปิดตัวนี้เพื่อความปลอดภัย ดูดิโทรศัพท์มันร้อนอ่ะแล้วแสงมันดับอ่ะคือมองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นอ่ะ
ไป ขึ้นเลย
ไปกัน
อันนี้ไม่น่ามีตัวโดนไม่วิ่ง
ใช่เพราะว่าตอนวิ่งไปชุบนี่ก็เปิดโดนมันก็ไม่วิ่ง
มันบ่วิ่งเลยครับ
แต่มีอีกตั้งเยอะ เหลือคนเยอะเลย เพียบอะ
เฮ้ยไอ้นั่นมันยืนทำไมวะ ยืนทำไม
<laughs> เฮ้ยบ้านแอลเหรอบ้านแอลมีคนปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ยางตกใจหมด เห็นดำๆไกลๆด้วยประเด็นอะ
ก็ว่าอะไรเหลืองๆว่า เฮ้ยหน้ามีตัว มันยิงกันนะ ยิงละ เจ็บมาก
คือ
ร่วง
ไม่นี่เลยจ้า
มีตัวนึงอยู่ฝั่งนี้
เฮ้ยโดนวิ่งเธอมันน่าจะอยู่โซนข้างล่างนะ ยิงกันดูยิงกันดู จำได้
เจ็บ เอ้าไม่ได้คิวเลยงงเลย โอ้โหยิงยังเจ็บ
เอาขึ้นเธออยู่ข้างหน้า
คิวบ่ขึ้น คิวบ่ได้ ยิงยังเจ็บทำไมไม่ได้คิว
นี่ นี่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 ฝั่งนี้
มีแต่เพื่อน
ระวังเพื่อนเรานะ
ได้
สวย มีปืนอะไรให้บ้างนะ ไอ้
มีตัวอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย
น่าจะ น่าจะบางไอ้นี่ก็อาจจะอยู่ในวงกันแล้วนะ วิใครเนี่ย เธอมีคน ไอ้บอย
ยังไงยังไง ไปล่างมี ล่างก็มี
นี่มันต้องตัวนี่วะ
วิ่งละ เอ้ยวิ่งละ
ให้เพื่อนวิ่งไป เรียน
เออไม่ร่วง
ใช่ แบบนั้นน่ะ เอ๊ะ ระวัง ถ้าให้อยู่ทางคอนเทนเนอร์ก็ได้
บ้านแอล
ว่ามันกำลังจะมาแล้วไอตัวนอกวงอ่ะอันนาสองตัว ไม่รู้ว่ามาได้ยัง ฟังตรงที่เพื่อนตายอ่ะ
ยังไงยังไง
เอ้า ข้างบนก็มี
เอาลูกฟ้าเอาฟ้าก่อน ฟ้า นี่วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ข้างบนเนาะ
ไปข้างบนแล้ว
คือตัวที่มันวิ่งไกลๆอ่ะ อันนั้นอะเจ็บ อ้าวคิวใครก็ไม่รู้ เฮ้ยมีคนเข้าวงมานะเอ้ยไม่มีตัวอยู่มันต้นทางตรงต้นไม้ตรงนั้นอะ
อะไรละ
เธอมีร่างเราไหม มันมีคนดูร่างเราไหม
เดี๋ยวไปโดนเจ็บนั่นเลย
AW เลยเหรอ ไอ้นี่เก็บกระสุน เฮ้ยมีร่างเรามี
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยไปเลย จะให้ตัวนึงก่อน
ไปก่อนไปก่อน
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ดูก่อน
เฮ้ยโดนวิ่งอ่ะทางไหนวะโดนวิ่งไปโน่นเหรอ เออโดนวิ่งไปตัวเดียวนะ อะไร
อืมเพื่อนเรา
เฮ้ยมันดีด
เฮ้ยมันดีดเธอมันดีดเขามันดีดไปไหนก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยล่วงว่ะ ได้มีตัวอยู่แถวนี้
ตัวที่ดีดอะไม่รู้ว่าลงที่ไหน อันนี้ก็ยังไม่มาโดน
<coughs> อะไรวะเนี่ย
เอา <laughs> ตายวง
อ้าว
อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ